ข้ามพรมแดนการลงทุนสู่มาเลเซียกับ Principal Malaysian Fixed Income Unhedged กองทุนตราสารหนี้มาเลเซีย ระดับ Investment Grade ให้คุณลงทุนต่างประเทศได้มั่นใจ สร้างพอร์ตเติบโตวันนี้ด้วยโอกาสการลงทุนใหม่ๆ
พาคุณผู้ชมไปดูกันกับความน่าสนใจของกองทุนนะครับที่เป็นการลงทุนครั้งแรกเลยนะครับของตราสารหนี้ในมาเลเซียครับกับกองทุนที่มีชื่อกองว่ากองทุนเปิด Principal Malaysian Fixed Income Unhedged นะครับกองทุนนี้ไปลงทุนในตราสารหนี้มาเลเซียแล้วผลตอบแทนดูน่าสนใจแค่ไหนนะครับนโยบายการลงทุนเป็นอย่างไรวันนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณสุภจักรเอิบประสาทสุขนะครับ Head of Investment Strategist ของบลจ. Principal ครับตอนนี้อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับพี่อ้นครับ
สวัสดีครับพี่ปั๊บ
ครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับกับการลงทุนในตลาดตราสารหนี้ของมาเลเซียผ่านกองทุนในบ้านเรานะครับเอ่ออยากให้พี่อ้นเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าความน่าสนใจนะครับของกองทุนนี้เนี่ยคืออะไรกองทุนนี้พิเศษยังไงบ้างครับ
ครับก็กองทุนนี้นะครับเป็นลงทุนในตราสารหนี้ของประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วก็ลงทุนเนี่ยมาเลเซียดีกว่ายังไงนะครับก็ gdp ของเขาเนี่ยโตดีกว่าไทยประมาณสองเท่าปีนี้ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหน้า สี่ ในขณะที่ของไทยเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับซึ่งถ้าเกิดเราไปดูปัจจัยอื่นๆที่มันสนับสนุนตัว gdp เนี่ยเราก็จะเห็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยโตขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้ก็โตกว่าโควิดด้วยซ้ำโตกว่าก่อนโควิดอีกนะครับในขณะที่ไทยเนี่ยยังคงต้องปรับลดการคาดการณ์เนี่ยจาก สามสิบเก้า ล้านคนสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า ล้านคนเท่านั้นเอง ในส่วนของการบริโภคนะครับในประเทศเนี่ยก็โตอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับจากมาตรการการสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็เห็นผลอยู่ชัดเจนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการซาร่าหรือถ้าเป็นของไทยก็เรียกว่า Digital Wallet นะครับหรือจะเป็นมาตรการจูลานลามามาดานีหรือสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะครับอันนี้ก็เป็นการลดราคาสินค้าจำเป็นลดราคาน้ำมันนะครับสิ่งที่เห็นก็คือผลเนี่ยมันก็ออกมาชัดเจนเลยโดย gdp ไตรมาสสองเนี่ยก็โต สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับทั้งนี้เนี่ยภาคการบริโภคเนี่ยก็มีสัดส่วนมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ gdp เลยนะครับ
ครับถ้าเราเห็นภาพรวมแบบนี้แปลว่าพื้นฐานเศรษฐกิจตอนนี้ของมาเลเซียเนี่ยก็ดูบางตัวเลขนะครับถือว่าแข็งแกร่งแล้วก็เติบโตได้ดีกว่าไทยนะครับอันนี้เปรียบเทียบกันระหว่างไทยกับมาเลเซียแต่ถ้าไปดูในมุมมองของนักลงทุนทั่วโลกบ้างล่ะครับในเอ่อมุมมองที่เขาเนี่ยสามารถเลือกได้ในหลายตลาดนะครับหรือว่าสินทรัพย์ค่อนข้างจะเปิดกว้างนักลงทุนทั่วโลกตอนนี้มองตลาดมาเลเซียเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ถ้าเกิดเราเอาสถาบันจัดระดับสากลนะครับอย่างเช่น Moody หรือ เอส แอนด์ พี เนี่ยเขาก็มองให้ rating ของมาเลเซียเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงกว่าไทยอยู่หนึ่งขั้นนะครับโดย Moody เนี่ยให้
ครับ
เอ สาม เอส แอนด์ พี เนี่ยให้ A ลบนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเทียบกับไทยโดยเฉพาะช่วงนี้เลยเนี่ยเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วเองเราจะพบว่า Fitch เนี่ยก็เพิ่งมาปรับลด Outlook ของไทยจาก Stable มาเป็น Negative นะครับทีนี้พอลองเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยก็ต้องตอบจากตัวเลขเลยนะครับว่าสายตานักลงทุนต่างชาติเนี่ยมองมาเลเซียมีเสถียรภาพแล้วก็มีความน่าเชื่อถือที่ดีกว่าไทยนะครับ ส่วนภาพด้านขวาเนี่ยผมจะจะชี้นิดนึงว่ารัฐบาลของมาเลเซียเนี่ยก็มีวินัยในการดำเนินการคลังเนี่ยอยู่ในระดับที่ดีและสูงนะครับนั่นกล่าวก็คือ fiscal deficit หรือการขาดทุนงบประมาณเมื่อเทียบกับ gdp เนี่ยมีการลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งอันนี้เป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจ ฉบับสิบสามซึ่งเขามีการตั้งเป้าลดการขาดดุลอยู่แล้วถามว่าแล้วมันจะมีผลยังไงนะครับก็พอ supply หรืออุปทานของการกู้หรือหรือบอนด์เนี่ยของมาเลเซียเนี่ยมันลดลงในขณะที่ demand หรืออุปทานเอ่ออุปสงค์เนี่ยมันมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ราคาของตราสารหนี้ดีขึ้นด้วยดังนั้นก็เป็นจังหวะเหมาะมากๆที่นักลงทุนไม่ใช่แค่เรานะครับที่แต่ว่านักลงทุนต่างชาติเช่นกันเนี่ยก็จะเข้าไปลงทุนในตราสารหนี้ของมาเลเซียเยอะขึ้นครับ
ครับ ครับอ่าถ้าเกิดว่าเห็นความเติบโตของเศรษฐกิจมาเลเซียนะครับยังคงเติบโตได้ดีมีความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าเชื่อถือจากการจัดอันดับ Credit Rating ด้วยเนี่ยนะครับแล้วผลตอบแทนของตลาดตราสารหนี้มาเลเซียล่ะครับในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันตราสารหนี้มาเลเซียให้ผลตอบแทนดีแค่ไหนครับ
ครับก็ดีมากเลยนะครับต้องตอบว่าดีมากๆเลยนะครับอย่างถ้าตัวที่ผมโชว์อยู่เนี่ยภาพด้านซ้ายเนี่ยก็จะเห็นว่าตราสารหนี้ของมาเลเซียเนี่ยให้ผลตอบแทนสูงกว่าตราสารหนี้ของไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในแทบทุกช่วงเวลาเราดูทุกช่วงเลยก็ได้ดูอย่างสิบปีเนี่ยก็สูงกว่าของไทยเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันดังนั้นนะครับอยู่เฉยๆเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนดีกว่าของไทยในช่วงนี้แล้วนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับ นักลงทุนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนส่วนเพิ่มถ้าเกิดว่าธนาคารกลางของมาเลเซียหรือ บี เอ็น เอ็ม แบงก์เนการามาเลเซียเนี่ยเขาลดดอกเบี้ยเพิ่มนะครับภาพด้านขวาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นทึบเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเพิ่งลดดอกเบี้ยมาหนึ่งครั้งอันนี้มันก็ imply ว่าเป็นต้นวัฏจักรของการลดดอกเบี้ยนะครับในขณะที่ของไทยนะครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการลดดอกเบี้ยรัวๆเลยถ้าเกิดนับตั้งแต่ที่ขึ้นสูงสุดเนี่ยลงมาถึงปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่สี่ครั้งแล้วนะครับถามว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยเราก็ต้องลุ้นกับท่านผู้ว่าคนใหม่นะครับซึ่งก็ต้องดูรัฐบาลใหม่เหมือนกันว่าจะมีความมั่นคงระยะยาวขนาดไหนนะครับอันนี้เรายังไม่มีคำตอบให้นะครับดังนั้นโดยสรุปเนี่ยก็ต้องถือว่ามาเลเซียเนี่ยเขามีกระสุนในการลดดอกเบี้ยเนี่ยที่มากกว่าไทยนะครับมี policy room นะครับ แล้วเราต้องกังวลด้านเงินเฟ้อของมาเลเซียไหมเนี่ยแล้วก็ไปดูเราก็จะเห็นว่าในตัวเงินเฟ้อล่าสุดเนี่ยของเดือน August หรือสิงหาคมเนี่ยก็ลงมาอยู่ต่ำที่
ครับ
หนึ่งจุดสาม year on year เท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับแรงกดดันที่แบงก์ชาติมาเลเซียเนี่ยจะต้องมาขึ้นดอกเบี้ยเพื่อปรับเงินเฟ้ออย่างที่เราเคยได้ยินเนี่ยก็ตอนนี้ก็คือไม่มีนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นอยู่ในระดับแล้วก็อยู่ใน cycle ที่ดีมากในการลงทุนในมาเลเซียในช่วงนี้นะครับ
ครับอ่าแล้วก็นักลงทุนที่สนใจนะครับ ตอนนี้เราก็มีกองทุนเปิด Principal Malaysian Fixed Income Unhedged นะครับ กองทุนนี้ครับมีนโยบายการลงทุนเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีจุดเด่นนะครับ หรือว่ามีอะไรที่ทำให้กองทุนนี้มีความน่าสนใจครับ
ครับก็ผมเปิดมาให้ดูตัวกองทุนนะครับกองทุนนี้นะครับเป็นเป็นกองทุนที่ลงทุนในตราสารหนี้มาเลเซียนะครับก็ชื่อเนี่ยก็ชัดเจนนะครับ เอ็ม วาย อาร์ เอฟ ไอ ยู เอช แปลว่าอะไรนะครับเอ่อเป็น Malaysian Linked Fixed Income และทำ Unhedged ด้วยนะครับลงทุนในกองทุนหลักชื่อ Principal Lifetime Bond ที่มาเลเซียเลยนะครับกองทุนนี้เนี่ยลงทุนและบริหารโดย Principal Malaysia ก็คือเป็น Sister Company ของ Principal Thailand นี่แหละแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมากๆเลยนะครับในตราสารหนี้ของมาเลเซียการลงทุนเน้นลงทุนใน government bond เป็นหลักนะครับแล้วก็มีตัว corporate investment grade หมายความว่าเป็นตราสารหนี้ของภาคเอกชนที่มีคุณภาพดีนะครับพอเราเอา rating ของเขามาดูที่ credit rating เนี่ยก็จะอยู่ใน range อยู่ที่ triple A ไปจนถึง double A หนึ่งนะครับกองทุนนี้ตั้งมาแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็จะครบ สามสิบ ปีเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยเกิด default เลยนะครับซึ่งเราก็ภูมิใจมากๆที่ไม่ใช่ทุกบลจ.ที่จะสามารถพูดอย่างนี้ได้นะครับเมื่อเราดูด้านขวามือของกราฟเนี่ยก็จะเห็นว่าเส้นน้ำเงินนะครับซึ่งเป็นผลการดำเนินการของกองทุนหลักเนี่ยมันเหนือ benchmark แล้วก็ขึ้นเนี่ยแทบจะเป็นเส้นตรงเลยตั้งแต่จัดตั้งนะครับทีนี้ถ้าเกิดเรามาดูผลตอบแทนในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกๆปีเป็นบวกอ่าสิบแปด ปีจาก ยี่สิบ ปีเนี่ยเป็นบวกนะครับมันจะมีติดลบเนี่ยจริงๆแล้วเกิดขึ้น สอง ปีนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือปี สองพันแปด ซึ่งรอบนั้นเนี่ยก็เกิดวิกฤตอ่า จี เอฟ ซี นะครับอันนั้นติดลบ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแล้วก็ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไม่นานมานี้เองนะครับ bond yield ที่ตราสารหนี้โลกเนี่ย bond yield ปรับตัวสูงขึ้นนะครับก็ติดลบอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นอันนี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการรับมือกับความผันผวนของโลกได้เป็นอย่างดีนะครับเมื่อเราเทียบกับ peer ทั่วโลกใครก็ตามที่ลงจะมาลงทุนในสนามของตราสารหนี้มาเลเซียเนี่ยเราก็พบว่าผลตอบแทนของกองทุนนี้เนี่ยอยู่ใน quartile หนึ่งและ quartile สองอย่างต่อเนื่องในทุกช่วงเวลานะครับผลตอบแทน Master Fund เป็นยังไงนะครับอยู่ที่ year to date เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีย้อนหลัง ห้าจุดเจ็ด แล้วก็ถ้าเกิดเราเอายาวหน่อยอย่าง สาม ปี average ต่อปีย้อนหลังนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวตัว Master Fund นะครับ
ครับ ถ้าเกิดไปดูสถิติย้อนหลังนะครับ ประมาณ สามสิบ ปีที่มีการบริหารจัดการการลงทุนเนี่ย กองทุนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่เคยมีประวัตินะครับ เอ่อ การลงทุนในตราสารหนี้ที่เกิดเหตุการณ์ default เลยนะครับ กระบวนการครับในการคัดเลือกสินทรัพย์ที่เข้ามาลงทุนในกองทุนครับ ทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขามีวิธีในการคัดเลือกยังไงบ้างครับ ทำไมถึงไม่เคยเจอ default เลยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์สไลด์ของผมนะครับ แต่ว่าตัวมันเล็กผมอ่านให้ฟังดีกว่า
ครับ
นะครับ ก็กระบวนการเนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็ทำทั้ง top down นะครับ แล้วก็ bottom up แต่ที่สำคัญเนี่ยเราก็จะมีกระบวนการที่เรียกว่า อี เอส จี overlay อยู่ในทุกๆอณูของการลงทุนนะครับ ในส่วนของ top down เนี่ยเราก็พิจารณาปัจจัยเศรษฐกิจต่างๆทั่วโลก ภาพรวมอุตสาหกรรม ภาพรวมตลาดตราสารหนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของ bottom up เนี่ยเราก็จะมีทีมวิเคราะห์เครดิตโดยเฉพาะเลย โดยวิเคราะห์ครบทุกมิติ กระแสเงินสด ความสามารถในการทำกำไร ความสามารถในการชำระหนี้ สภาพคล่อง และความอ่อนไหวต่อดอกเบี้ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมีการทำ internal rating เอง ว่าจะเป็น buy ก็คือถือได้นะครับ แล้วก็ watch ก็คือจับตาดู แล้วก็ sell เนี่ยก็คือเอาต้องต้องขายออกนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เองแหละที่มันเป็นส่วนผสมนะครับ โดยเฉพาะ อี เอส จี นะครับ ที่ทำให้การวิเคราะห์เข้มงวด และใช้หลักการของ อี เอส จี เนี่ยทำให้กองทุนนี้ตั้งแต่ตั้งมาจนถึงวันนี้ย้ำอีกครั้ง สามสิบ ปีนะครับ ไม่เคยเกิด default เลยนะครับ
ครับไปดูหน้าตาพอร์ตปัจจุบันของกองทุนกันบ้างครับว่าตอนนี้นะครับมีสัดส่วนการลงทุนในตราสารแบบไหนแล้วก็มีเอ่อเรื่องของผลตอบแทนนะครับรวมไปถึงเอ่อสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับ ก็พอร์ตการลงทุนนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราลงทุนตราสารหนี้คุณภาพสูงนะครับ ใน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ มีเป็น government bond อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็น investment grade corporate เนี่ยอีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่านะครับ yield to maturity เราอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด แล้วก็ average rating อย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ก็คือคุณภาพสูงมากอยู่ที่ triple A ไปจนถึง double A หนึ่ง นะครับ duration อยู่ที่ สี่จุดสี่ ปี แล้วก็มีการกระจายการลงทุนอยู่ใน หกสิบ ตราสารนะครับ ทีนี้ผมให้ดูให้ดูนิดนึงก็คือตัว
ครับ
สิบ top สิบ เนี่ยก็คือลงอะไรบ้างนะครับ ผมอาจจะยกตัวอย่างเพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะมองไม่ออก เอ๊ะ แล้ว แล้วเขาไปลงอะไรนะครับ ก็ใน สิบ ตัวเนี่ยหลักๆเนี่ย สองตัวเนี่ยลงใน government bond ที่มี maturity แตกต่างกันไป ถัดมาเนี่ยก็จะมีบริษัทที่เป็น top ๆของมาเลเซียเลยนะครับ ผมคงยกตัวอย่างเนี่ยบางอัน ยกตัวอย่างเช่น Genting นะครับ ก็เป็น Entertainment Complex นะครับ ศูนย์รวมความบันเทิงครบวงจร มีทั้งคาสิโน โรงแรม รีสอร์ท นะครับ หรือ Sarawak Petrochem เนี่ยก็ประกอบธุรกิจในอุตสาหกรรม ปิโตรเคมีคอล ผลิต เมทานอล นะครับ หรือจะไม่ว่าจะเป็นตัว หมาซิงกรุ๊ป พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งจะ develop ทั้งตัว residential ก็คือที่อยู่อาศัย แล้วก็ commercial ที่เน้นเชิงพาณิชย์ด้วย นอกเหนือจากนี้ก็มีทั้งธนาคารชั้นนำต่างๆ หรือบริษัทที่เป็น Pengurusan Air ซึ่งเป็นบริษัทเดียวในมาเลเซียที่ดูแลระบบการจัดการน้ำของประเทศมาเลเซีย เรียกง่ายๆก็คือการประปาของเขานะครับ เป็นต้นนะครับ
ครับอ่าแล้วก็นโยบายอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือกองทุนนี้เนี่ยเป็นกองทุนแบบ Unhedged นะครับจะเห็นว่าเอ่อการไม่ hedging ค่าเงินครับมีข้อดียังไงครับทำไมทำให้กองทุนนี้มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นครับ
ครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าหลายท่านเคยมองว่าเป็นความเสี่ยงแต่ปัจจุบันมันเป็นโอกาสและเป็นโอกาสที่ดีมากๆด้วยนะครับกองนี้เราจดทะเบียนเป็น
ครับ
unhedged หมายความว่าไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้าใดๆในอนาคตเราจะไม่ hedge นะครับเราซื้อขายเนี่ยสกุลเงินเนี่ยสกุล Malaysian Ringgit ก็คือเราเราเราไปตรงอยู่ที่มาเลเซียเลยดังนั้นนะครับ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะไม่มีความเกี่ยวข้องนะครับใครกลัว ยู เอส จะอ่อนจะแข็งค่าหรือใครกลัวทรัมป์จะพูดอะไรเนี่ยซึ่งมันสะท้อนมาจากเศรษฐกิจ ยู เอส และผ่าน ดี เอ็กซ์ วาย หรือดัชนีดอลลาร์เนี่ยความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับส่วนนั้นทางตรงเนี่ยก็จะมีจำกัดนะครับส่วนที่สองเนี่ยก็คือเราเลือก unhedged เนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดูอดีตเนี่ยย้อนหลังไปสิบปีนะครับเราจะพบว่าบาทเนี่ยแข็งค่าเทียบกับริงกิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราป้องกันนะครับก็แปลว่าเราต้องจ่ายค่าป้องกันความเสี่ยงค่าเงินด้วยเนี่ย hedging cost เนี่ยมันอยู่ที่ในระดับประมาณ สองถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือเรียกง่ายๆว่าป้องกันแล้วมันอาจจะไม่ได้เหวี่ยงมากกว่า
ครับ
ค่าเบี้ยประกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าไม่ไม่ต้องป้องกันอาจจะดีกว่านะครับแล้วก็ในบางช่วงโดยเฉพาะช่วงนี้เลยนะครับก็มีโอกาสนะครับที่โอกาสที่บาทเนี่ยจะอ่อนค่าเมื่อเทียบกับริงกิตซึ่งเป็นภาพกลับกัน เวลาบาทอ่อนค่าเทียบกับริงกิตหมายความว่าการลงทุนแบบ unhedged เนี่ยนอกจากได้ผลตอบแทนของ Master Fund แล้วเนี่ยก็ได้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มจาก เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยเข้าไปอีกนะครับแล้วเรามองยังไงนะครับก็บอกว่าดูตลาดที่เป็น Bloomberg Consensus ก็ได้นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกมองกับอ่าดอนอ่ามองมองกับตัว Malaysian Ringgit กับไทยบาทอย่างไรนะครับเขาก็มองว่าอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่บาทจะอ่อนค่าเมื่อเทียบกับริงกิตนั่นหมายความว่าไม่ว่าเราจะได้เท่าไหร่มาจากต้นทางเนี่ยเราบวกตรงนี้เข้าอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ก็เรียกง่ายๆนะครับว่าการไม่ hedge เนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ยได้ upside จากค่าเงินเต็มๆถ้าบาทอ่อนค่าตามที่ตลาดคาดนะครับแล้วก็ไม่ต้องเสียต้นทุนค่าป้องกันความเสี่ยงอีกด้วยนะครับ
ครับอ่าเหมือนคุณผู้ชมถามมาบอกว่าผลตอบแทนเนี่ยก็คือตอนนี้ยังอยู่ในรูปของริงกิตหรือเปล่านะครับถ้า convert กลับมาในรูปเงินบาทเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่นี้บอกไปคืออาจจะบวกขึ้นมาจากเอ่อเงินบาทที่มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ
ครับก็ถ้าเกิดเราดูตัว year to date เนี่ยของของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าบวก เอฟ เอ็กซ์ ขึ้นมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยจะอยู่ในช่วงไหนนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักลงทุนบอกว่าอยากจะเข้าไปในช่วง
ครับ
ช่วงที่เราจะ ไอ พี โอ อยู่นี้เลยเนี่ยแล้วก็มองว่า year yield to match ของเขาเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด เมื่อบวก เอฟ เอ็กซ์ ถ้าตลาดคิดถูกนะครับก็บวกไปอีก สองจุดห้า ได้ครับ
ครับอะไปดูต่อครับ แล้วเรื่องของค่าธรรมเนียมล่ะครับเอ่อขออภัยครับเอ่อถ้าเกิดเรื่องของเปรียบเทียบนะครับเรื่องตราสารหนี้ไทยกับตราสารหนี้โลกเนี่ย แล้วกองทุนนี้นะครับเราจะมองว่า position ของกองทุนนี้จะอยู่ตรงไหนครับ
ครับ ก็จริงๆเป็นคำถามที่ Principal ได้ได้รับมาเยอะนะครับ ว่ากองนี้มันควรจะจะจัดอยู่ในใน
ครับ
asset allocation ของนักลงทุนอย่างไรดีนะครับ อันนี้ผมก็เอามาให้ดูว่าแกนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตราสารหนี้ไทยนะครับ ส่วนแกนขวามือเนี่ยก็จะเป็นตราสารหนี้โลกที่ Principal เนี่ยมีการ มีการ มีการขายอยู่ใน shelf นะครับ ด้านซ้ายมือที่เป็นของตราสารไทยเนี่ยเรามองว่า yield to mat ของตราสารหนี้ไทยอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ และอนาคตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติก็อาจจะจะต่ำกว่านั้นนะครับ ในขณะเดียวกันด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็นตราสารหนี้โลกซึ่งเรามีทั้ง G Fix มีทั้ง G Credit อันเนี้ยอยู่ใน yield to mat เนี่ยอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ กองนี้นะครับควรจะอยู่ระหว่างตรงนั้นนะครับ เหมาะกับนักลงทุนที่ อยากจะลงทุนในตราสารหนี้อยู่ แต่ว่าพออยู่ในไทยเนี่ยเริ่มจะเจอความผันผวนนะครับ แล้วก็ให้ yield ที่น้อยลงเรื่อยๆนะครับ ในขณะที่ตราสารหนี้โลกเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นทรัมป์จะพูดว่าอะไร แล้วมันจะเกิดผลต่อตลาดยังไงเต็มไปหมด ดังนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ที่ดีในการที่จะ diversify ออกนอกตราสารหนี้ไทย แต่ไม่ได้ไกลเกินไปนัก ก็อยู่แค่ประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้นเองนะครับ
ครับ อะ แล้วก็ไปดูเรื่องของ ค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็ช่องทางในการจัดจำหน่ายของกองทุนนี้ด้วยครับ
ครับ ก็เดี๋ยวผมต้องเปิดตรงนี้ไปด้วยเนาะ ครับ ก็ค่าธรรมเนียมนะครับ ทั้งหมดเนี่ยสำหรับนักลงทุนไทยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เท่าตรงนี้ต้องบอกว่าเท่ากับลูกค้ามาเลเซียเดินเข้าไปซื้อกองนี้ที่มาเลเซียเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถือว่าเราเอาเข้ามาในไทยเนี่ยเราเห็นว่าเป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับนักลงทุนจริงๆนะครับ ส่วนช่องทางการซื้อแน่นอนนะครับ Finnomena นะครับ แล้วก็ธนาคารชั้นนำหลักๆ เช่น ซี ไอ เอ็ม บี ไทย แอล เอช Bank Tisco Bank และก็ที่สำคัญใน K plus Application ก็สามารถถือได้นะครับ อันนี้ก็รวมไปถึงผู้สนับสนุนการขายอื่นๆ และก็แน่นอนนะครับ Principal Thailand Application ด้วยครับผม
ครับ อ่า สุดท้ายนี้ครับ นักลงทุนที่ฟังมาจนถึงตอนนี้นะครับ อาจจะมีคำถาม มีข้อสงสัย หรือว่ายังไม่แน่ใจนะครับ หรือว่าใครที่สนใจกองทุนเปิด Principal Malaysian Fixed Income Unhedged เนี่ย จะมีคำแนะนำยังไงดีครับ กองทุนนี้จะเหมาะกับใครบ้างครับ
ครับ กองทุนนี้นะครับเป็นทางเลือกที่เหมาะเหม็งมากๆเลยนะครับเป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็
ครับ
timing ที่ดีมากๆนะครับ สำหรับนักลงทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้นะครับ เดิมทีอาจจะลงทุนในตราสารหนี้ไทยนี่แหละ แต่พอเจอแบบนี้แล้วนะครับ หมายถึงของไทยนะครับ ก็อาจจะต้องการหันไปกระจายการความกระจายความความเสี่ยงไปลงทุนในตราสารหนี้นอกไทยบ้าง แต่จะไประดับโลกเนี่ยอเมริกาหรืออื่นๆนะครับ นาทีนี้ก็อาจจะรับความเสี่ยงไม่ไหว หรือถ้าจะไปตลาดหุ้นเขาก็ยังเสี่ยงไปนะครับ กองทุนนี้คือคำตอบ เพราะว่าลงทุนในตราสารหนี้นะครับ ยังอยู่ในตราสารหนี้ แต่ว่าเป็นตราสารหนี้คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็อยู่ในประเทศมาเลเซียที่มีทั้งเสถียรภาพที่สูงกว่าไทยนะครับ ในสายตาของนักลงทุนต่างชาติ แล้วก็ยังมีศักยภาพของการสร้างผลตอบแทนส่วนเพิ่มจาก เอฟ เอ็กซ์ โดยเฉพาะเมื่อลงทุนเทียบกับตราสารหนี้ไทยในชั่วโมงนี้ หรือปีนี้หรือปีหน้านะครับกองทุนนี้เนี่ยเราเลือกมาเนี่ยเราเน้นตราสารหนี้คุณภาพดี ดังนั้นผมย้ำอีกครั้งนะครับตั้งแต่ตั้งมาเนี่ยสามสิบ ปีกำลังจะ สามสิบ ปีเดือนหน้านะครับไม่เคยเกิด default เลยนะครับผลการตอบแทนผลตอบแทนเนี่ยก็โดดเด่นอยู่สม่ำเสมอ
ครับ
แล้วก็เป็นกองแรกของประเทศไทย เรา ไอ พี โอ ถึงวันศุกร์ที่ สิบ นี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ
ได้ครับ เข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่เว็บไซต์ของ Principal นะครับ หรือว่าเข้าไปดูที่แอปพลิเคชัน Principal Thailand ได้ด้วยเช่นกันนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่อ้นมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณสุภจักร เอ่อ ประสาทสุขนะครับ Head of Investment Strategist ของบลจ. Principal นะครับ ก็เข้ามาแนะนำนะครับ กองทุน Principal เอ่อ ตัวนี้นะครับ กองทุน Principal Malaysian Fixed Income Unhedged นะครับ เข้าไปดูข้อมูลกันได้นะครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Morning Brief รายการข่าวด้านการลงทุนยามเช้าของ Finnomena ที่วันนี้เราเปิดโอกาสให้แบรนด์ของคุณเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในด้านการเงินการลงทุนไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้หรืออย่างนี้ หรือจะขึ้นโลโก้ให้เด่นๆ ให้คนนับพันได้เห็น เลือกได้ทั้งมุมจอและข้อความด้านล่าง รวมไปถึงแบนเนอร์ก็ได้ด้วยนะครับ หรือพูดข้อความที่กินใจจะจิบไปฟังข่าวเช้าไปก็ได้นะครับ ดูข่าวเช้าเสพคอนเทนต์ด้านการลงทุน ส่วนเราจะรอคุณมา tie-in นะครับ